สวัสดีครับ วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 15 กันยายนนะครับ ผมก็ยอดครับเราอยู่กับตัว GL General นะครับใช้ในการวิเคราะห์ตัวกราฟทองคำคู่เงินแล้วก็สินทรัพย์ต่างๆโดยทั้งหมดพวกบิตคอยน์เราสามารถใช้ในการวิเคราะห์ได้หมดเลยนะครับถ้ามาดูในส่วนของตัวทองคำใน time frame day กันจะเห็นว่าในส่วนของตัว Trend Block นะครับเป็นสัญญาณ sell เป็นสัญญาณ buy หมดเลยนะตั้ง time frame ย่อยจน time frame หลักนะครับแล้วก็โตกับ volume นะครับอยู่ทางด้านฝั่ง buy หมดนะครับตอนนี้ตัวที่นั้นช่วงเช้านะครับมีการย่อตัวมาบริเวณแนวรับที่บริเวณ 3626 นะไม่ผ่านนะราคามีดิขึ้นมาตอนนี้อยู่บริเวณ 3644 นะครับแสดงถึงยังมีแรงของทางขาขึ้นอยู่นะครับตอนนี้ตัวแท่งเทียนวิ่งเป็น sideway นะครับตอนนี้โดยที่แนวบนอยู่ประมาณช่วง 3656 แล้วก็แนวด้านล่างก็อยู่บริเวณช่วงกรอบบนของตัว FVG นะก็อยู่ประมาณ 3625 ตอนนี้วิ่งกันอยู่ช่วงนี้นะครับมาดูใน time frame ย่อยของตัว time frame S4 นะครับ time frame S4 เนี่ยจะเห็นชัดนะว่าตัวแท่งเทียนเนี่ยวิ่งอยู่ในกรอบนะโดยที่มีกรอบล่างนะครับก็อยู่บริเวณช่วงS2 กับ S1 นะแนวรับนะครับที่ 3627 แล้วก็ 3633 นะครับแล้วก็มีแนวต้านด้านบนอยู่บริเวณ 3653 แล้วก็ 3659 ก็คือ R1 R2 เองวันนี้น่าจะวิ่งอยู่ในช่วงกรอบประมาณตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราดูเน้นเข้าตามแนวรับแนวต้านแล้วนั่นหมายถึงว่าถ้าตัวแท่งเทียนสามารถยืนอยู่ใน pivot ได้ก็เน้น buy เก็บขึ้นไปที่ R1 R2 ถ้าหลุด pivot ลงมาก็เน้น sell มาที่ S S2 นะครับมาดูจังหวะเข้าในส่วนของ time frame H1 กันบ้างครับ time frame H1 เห็นว่าตัว Trend Block แน่นอนเป็นสัญญาณ buy หมดเลยนะครับแล้วก็สุดตัวนะครับมีโอกาสที่จะโค้งยกเข้าหากันแล้วก็ยกขึ้นเกิดต้นเขียวตามแรง buy เข้ามาแล้วก็ volume เห็นว่าอยู่ฝั่ง sell แต่ว่าเริ่มมีการลดตัวลงมีโอกาสพลิกมาอยู่ฝั่ง buy ได้นะครับแล้วก็ตัวแท่งเทียนเห็นว่า3แท่งนี้เป็นแท่งแรง buy หมดเลยนะครับตั้งแต่ย่อตัวลงที่ 3627 นะขึ้นมายืนอยู่ 3633 แล้วก็กำลังยืนอยู่ใน pivot 3643 ได้ยืนอยู่เหนือ pivot ได้นะครับยืนได้ก็เป้าเป็นที่บอกครับ R1 3653 แล้วก็ R2 3659 วันนี้ดูทรงแบบนี้แล้วเน้นย่อระบายย่อระบายดีกว่าถ้าหลุด pivot มาลงมานะครับก็อาจจะมารอ buy แถว S1 S2 หรือว่าจะ sell สั้นๆไล่เก็บมาแล้วอาจจะว่าเข้า buy อีกครั้งก็ได้นะครับแต่ว่าดูจากภาพรวมแล้วเน้นย่อระบายจะปลอดภัยกว่านะครับอย่าลืมนะครับวันพุธที่17ไปวันพฤหัสที่18นะครับในช่วงกลางดึกของวันพุธนะครับประมาณช่วงตีหนึ่งนะครับมีการประกาศผลอัตราดอกเบี้ยนะครับซึ่งคาดการณ์ว่าจะเป็นการลดอัตราดอกเบี้ยแน่นอนอย่างน้อย 0.25 นะครับซึ่งจะทำให้ตัวทองคำมีโอกาสจะ กลับไปทำ all new high ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นยังไงเทรดยังไงช่วงนี้ระมัดระวังด้วยมี TPSL ตลอดนะครับแล้วก็ใครสนใจอยากใช้ตัว สัญญาณง่ายๆแบบนี้ของตัว GL นะครับสามารถแอดไปที่ @gn ครับเป็นแอดตัว G ตัว N CLUB ครับสามารถไปทดลองใช้ฟรีๆได้ตลอด 14-15 วันนี้เลยนะครับแล้วก็เรามีกลุ่มให้เข้านะฮะเราจะมีผ่านแต่ช่วงเช้ามาจนถึงช่วงค่ำเลยนะแล้วก็จะมีเทรดสดชนตลาดเปิดนะครับทุ่มหนึ่งถึง4 ทุ่มทุกวันจันทร์พฤหัสแล้วก็วันศุกร์ 10 โมงถึงบ่าย 2ครับแล้วก็วันเสาร์เราจะมีสอนเทรดนะครับ 10 โมงเที่ยงเห็นไหมเจอกันทุกวันเลยนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ